ช่วงนี้เรามาติดตามคอลัมน์ใบตองแห้ง On Air กันก่อนนะคะซึ่งวันนี้จะมาวิเคราะห์กันนะคะว่าเมื่อกปปสยุบเวทีเพื่อปรับยุทธวิธีให้เข้ากับกระแสสังคมที่ไม่ต้องการความรุนแรงเรียกร้องให้เจรจาก็ชิงเล่นบทพระเอกค่ะเพื่อเรียกร้องให้พบกันครึ่งทางซึ่งก็คือให้นายกรัฐมนตรีลาออกเพื่อให้มีนายกรัฐมนตรีคนกลางติดตามได้ในใบตองแห้ง On Air ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณใบตองแห้งการยุบรวมเวทีของกำนันสุเทพหลายคนประหลาดใจประหลาดใจผู้ชุมนุมก็ประหลาดใจมองอย่างไรกับการยุบรวมเวทีในครั้งนี้คะ
ครับ คือ ผมคิดว่ามันมีหลายเงื่อนไขประกอบกันนะครับคนเขาก็น้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วมันก็ไม่สามารถเผด็จศึกได้ทันทีนะครับแต่ข้อสำคัญที่สุดเนี่ยมันเนื่องมาจากว่าความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมฮะจากช่วงสองสองอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งความรุนแรงโดยเฉพาะที่มันไปลงกับเด็กสี่คนเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าม็อบเป็นฝ่ายถูกกระทำแต่ม็อบเองก็ไม่ได้มีความชอบธรรมเท่าไหร่เพราะถ้าเรามองไปก่อนหน้านั้นมันก็คือตอนที่เหตุการณ์ที่ผ่านฟ้าเนี่ยก็มันก็ชัดเจนว่าม็อบมีกำลังติดอาวุธอยู่ข้างในนะครับถึงแม้เขาจะบอกว่าไม่ใช่พวกเขาแต่ก็เผยตัวกันอย่างประเจิดประเจ้อ นะฮะมาไล่ยิงตำรวจนะอันนั้นม็อบก็เสียความชอบธรรมด้วยเช่นกันนะครับการการทำอะไรที่มันรุนแรงของม็อบเนี่ยมันก็ทำให้สังคมรู้สึกว่ามันมันแรงพอกัน
ค่ะ
มันเกิดแรงพอกันระหว่างม็อบกับพวกที่ตอบโต้โดยใช้อาวุธสงคราม มันก็เกิดกระแสเรียกร้องให้หยุดใช่ไหมฮะแล้วก็เพื่อเจรจากันทีนี้ม็อบก็เลย ผมคิดว่าคุณสุเทพเขาก็เลยคิดว่ามันเป็นจังหวะที่ เขาจำเป็นต้องถอย เขาจำเป็นต้องถอยแล้วก็เขาอ่านออกว่าสังคมเรียกร้องให้เจรจาเขาก็ชิงยื่นข้อเสนอเจรจาเห็นไหมฮะแต่เจรจาของเขาเนี่ยที่บอกว่าเจรจากับนายกสองคนออกทีวีมันไม่ใช่เจรจานะฮะอันนั้นมันคือท้าดีเบต
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งเอาเข้าจริงมันก็คือไม่ได้ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าหรอกมันคงไม่ได้เป็นผลดีอะไรนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นการแหย่ออกมาว่าต้องการเจรจา
ค่ะ
ไม่ใช่ต้องการเจรจาเป็นการแหย่ออกมาว่าเมื่อสังคมเรียกร้องให้เจรจานะฮะกปปสก็ชิงทำตัวเป็นพระเอก นะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะ เราพร้อมจะเจรจานะแล้วก็การถอยนะการลดม็อบเนี่ยนะฮะลดแรงกดดันต่อภาคธุรกิจ ภาคธุรกิจเอกชนเป็นหลักนะครับแล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่าเออโล่งไปทีเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ตัวเองเป็นพระเอกแล้วก็มีอำนาจต่อรองในการที่จะเจรจาซึ่งมันก็เหมือนกับเราก็คิดดูเหมือนโจรจับตัวประกันนะครับ
ค่ะ
พอปล่อยตัวประกันออกมาสักส่วนหนึ่งนะฮะบอกว่าเอออยู่ๆก็ บอกว่าต้องการเจรจากับตำรวจแล้วก็บอกว่าปล่อยตัวประกันออกมาที่เป็นผู้หญิงและเด็กเนี่ย เขาก็จะได้ความ อะไรอ่ะได้ได้เสียงเชียร์แล้วมีคนรู้สึกว่าเออเขาเป็นพระเอกนะให้ความเห็นใจนะแต่ลืมไปว่าเขาคือโจรที่จับตัวประกัน
อืม
นะฮะลืมด้านที่เขาเป็นโจรจับตัวประกันไปมันจะถูกลดลงไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันกปปสเนี่ยพอเขาพอเขาถอยเนี่ยนะครับก็คอยดูว่ามันก็จะมีกระแสสื่อกระแส คนที่ผู้มีชื่อเสียงต่างๆที่เข้าข้างเขาอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ช่วยกันออกมาประโคมว่าเห็นไหม กำนันเป็นพระเอกนะ
อืม
กำนันเป็นพระเอกนะกำนันถอยแล้วนะ แล้วก็ ไอ้ที่ลืมลือไอ้ที่ทำทำกันมาเกือบสี่เดือนเนี่ยนะฮะที่ปิดถนนสร้างความเดือดร้อนนี่ก็ลืมกันไปทั้งที่ความจริงนี่ไม่ได้ถอยหมดนะครับ
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยความกดดัน
พุทธอิสระยังอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็
ยังอยู่ที่แจ้งวัฒนะ
พวกอะไรคอปอะไรก็ยังอยู่นะฮะ
ค่ะ
กปทก็ยังอยู่อ่าคปทก็ยังอยู่กปทก็ยังอยู่นะฮะยังปิดถนนที่ผ่านฟ้า
ค่ะ
ยังไปปิดกระทรวงศึกษานะฮะเอาเหล็กไปออกเชื่อมประตูกระทรวงศึกษาวันก่อนไปบุกกรมชลประทานไปซ้อมวิศวกรเพราะเขาไม่ยอมเลิกทำงานเขากำลังแก้ปัญหาน้ำเค็มที่มันละทะลักขึ้นมาขึ้นประชาชนเดือดร้อนใช่ไหมฮะทั้งหมดนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นภาพลวงตาเขาไม่ได้ถอยตรง
ทะลักค่ะ
เขาไม่ได้ถอยทั้งหมดยังคุกคามการทำงานของราชการอยู่ใช่ไหมอันนี้คืออันนี้คือการแต่ว่าเป็นการสร้างภาพให้เป็นพระเอกเพื่อที่จะ
อืม
เพราะรู้ว่าจำเป็นจะต้องเจรจาใช่ไหม
อืมแล้วก็คือเป็นการสร้างความกดดันให้กลับไปอยู่ที่รัฐบาล
ใช่ครับคือตอนนี้เนี่ยพอพอพอเรียกร้องให้ตั้งโต๊ะเจรจากันเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การที่เราก็จะมีผู้มีชื่อเสียงผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นกลางต่างๆนานาเนี่ยมาจัดเวที มาตั้งโต๊ะเจรจาแล้วก็บอกว่าพบกันครึ่งทางได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพบกันครึ่งทางก็คือว่าสุเทพก็ไม่ควรจะได้อย่างที่ตัวเองต้องการก็คือตั้งตัวเป็นรัฐาธิปัตย์
ค่ะ อืม
ตั้งสภาประชาชนเองตั้งรัฐบาลของตัวเองอะไรต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็บอกว่ารัฐบาลก็ควรจะถอยไปเพื่อหาคนกลางที่มีสังคมยอมรับได้นะฮะคนกลางที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับนะฮะแล้วก็มาเป็นนายกแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วถ้ารัฐบาลไม่ยอม
ค่ะ
รัฐบาลบอกว่า ไม่ได้นะมันผิดกติการัฐบาลยังรักษากติกาอยู่อย่างนี้นะครับ ก็จะหันมาชี้หน้ารัฐบาลว่านี่ไง นะทำให้เกิดความรุนแรงไม่ยอมไม่ยอมถอยบ้างแล้วก็ไม่ทำให้เกิดความรุนแรงทำให้ สังคมต้องฆ่าฟันกันต่อไปนะอันนี้อันนี้มันจะพลิกนะฮะเราจะเห็นว่าการจะมันจะมีความพยายามพลิกเกมทำนองนี้แล้วสิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าพวกที่เป็นกลางทั้งหลายเนี่ยที่อ้างตัวว่าเป็นกลางทั้งหลายเนี่ยหรือไม่แต่พวกเป็นกลางส่วนหนึ่งก็จะเป๋ไปตามกระแสนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือจะเป๋ไปว่าหาคนกลางดีไหมหาคนกลางดีไหมซึ่งซึ่งเราจะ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 พบว่าต่อไปนี้เนี่ยเราจะต้องสู้รบกับกระแสคนกลางอย่างชัดเจน
คือที่จริงแล้วเนี่ยคือหลายคนคาดหวังและต้องการลึกๆอยู่แล้วว่าทำอะไรก็ได้ให้ประเทศไทยกลับมาสงบ มุมมองของคุณใบตองแห้งอย่างนี้ที่จริงแล้วต้องมีคนกลางแบบไหนอย่างไร
ใช่ คือคนกลางจริงๆมันไม่สงบหรอกครับคนกลางที่มันมาจากการ ใช้ฝูงชนมาก่อความวุ่นวาย
อืม
คนกลางที่มันมาจากการที่ใช้ องค์กรที่ดูเหมือนจะเป็นกลางมามาลากถูแล้วก็คล้ายๆกับว่าโกงในเชิงกติกาเนี่ยเพื่อให้มันได้คนกลางเนี่ย มันคือคนกลางฝ่ายฝ่ายที่มันมาอย่างมาอย่างชัดเจนนะมันก็คือที่จริงมันคือเป้าหมายของพวกกปปสตั้งแต่ต้น
ดังนั้น
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลางที่มาแบบนี้มันไม่สงบแล้วมาเพื่ออะไรปฏิรูปอะไร
ค่ะ อืม อืม
ผมคิดว่าคำว่าปฏิรูปอะไรนี่สำคัญมากปฏิรูปของเขานี่คืออะไรปฏิรูปของเขาที่ชัดเจนมากที่แน่นอนก็คือจะลดอำนาจจากเลือกตั้ง
ค่ะ
นะฮะ ที่ชัดเจนมากคือจะลดอำนาจจากเลือกตั้งพวกนักวิชาการที่อยู่ข้างเวทีกปปสเนี่ยเขียนกันไว้ชัดเจนอยากให้มีสสสรรหาจากสาขาอาชีพเห็นไหมสวลากตั้งไม่พอไงฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเริ่มมีสสลากตั้งนะฮะมันก็จะไปสู่อย่างนั้นอีกใช่ไหมฮะอาจจะเหลือว่าสสเลือกตั้งครึ่งหนึ่งสสลากตั้งครึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็จะไปสู่จุดนั้นนะนะฮะสุดท้ายมันไม่มีหรอกฮะความสงบจริง
อืม แล้วจำเป็นจำเป็นต้องมีคนกลางที่มาจาก
ถ้าเป็นอย่างนั้น
ยู เอ็น ไหม หลายคนก็บอกมันเป็นการเมืองภายในประเทศ
จริงๆแล้วคนกลางที่มาจาก ยู เอ็น เนี่ยนะครับเขาก็คงทำอะไรไม่ได้มากแต่เขาเป็นกลางจริงไง
อันนี้มุมมองคุณใบตองแห้งมองว่าเขาเป็นกลาง
เขาเป็นกลางจริงไง เขาเป็นกลางเขาไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับใครไง
ค่ะ
แต่ว่าหมายถึงว่าเขาเป็นกลางจริงแล้วก็เขามาตั้งหลักได้นะฮะเพียงแต่ว่าผมก็คิดว่าในแง่เป็นประโยชน์ไหมผมคิดว่าสองฝ่ายมันก็ไม่ยอมกันอยู่ดีนะฮะมันก็ไม่ยอมคือเราจริงๆแล้วเราถ้าเราพูดว่า
อืม ค่ะ
กรอบที่เราต้องการคืออะไรกรอบกติกามันก็คือนายกมาจากเลือกตั้ง การเลือกตั้งให้เสร็จสิ้นนายกมาจากเลือกตั้งแต่หลังจากนั้นคุณจะบอกว่าอยู่หกเดือนหนึ่งปี ทำสภาปฏิรูปอะไรก็แล้วแต่รัฐบาลห้ามใช้อำนาจตั้งรัฐบาลผสมอาจารย์จอห์น อึ๊งภากรณ์เสนอถึงขั้นรัฐบาลผสมเอาประชาธิปัตย์มาร่วมนะหรือบางคนบอกเอาคนกลางเข้ามาร่วมในรัฐบาลคนกลางเข้ามาร่วมในรัฐบาลเนี่ยผมยอมรับได้นะแต่แต่นายกต้องมาจากเลือกตั้งใช่ไหมฮะอันนั้นมันคือมันมันจึงจะชัดเจนนะครับ
ค่ะ อืมตอนนี้ความรุนแรงที่เกิดขึ้น มีการยุบเวทีหลายคนก็มีประเด็นขึ้นมาใหม่เรื่องว่าจะมีการแบ่งแยกประเทศ
ใช่แล้วเราจะเห็นว่าในขณะที่เขาถอยเขาก็หันกลับไปโจมตีเสื้อแดง
ค่ะ
ใช่ไหมหันกลับไปโจมตีเสื้อแดงทั้งการที่ไปปิดล้อมปปช ทั้งการที่ไปกล่าวหาว่าเสื้อแดงแยกประเทศจนท้ายที่สุดเนี่ยนะครับผบ.ทบ.แล้วก็แม่ทัพภาคสามซึ่งเป็นน้องชายก็เข้าคู่กันดีจังนะฮะไปแจ้งจับมวลชนเสื้อแดงกล่าวหาว่าแยกประเทศนะฮะจากการชูป้ายสปป.ล้านนา
ค่ะ
ซึ่งความจริงสปป.ล้านนาคือสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยล้านนาเขาประกาศมาตั้งนานแล้วเขาเขาตั้งองค์กรมาตั้งแต่เดือนธันวาตอนที่ตอนที่นักวิชาการในกรุงเทพตั้งสมัชชาปกป้องประชาธิปไตย วันนั้นเขาก็ชูป้ายสปป.ล้านนานะแล้วก็มีสื่อบางสำนักหลายสำนักเลยล่ะที่เรารู้กันว่าเข้าข้างกปปสอย่างชัดเจนนะฮะ อย่างเห็นก็คือว่า ค่ายพระอาทิตย์ค่ายบางนาก็ทำนะฮะไปอ้างว่าเนี่ย เป็นเป็นการแยกประเทศสปปนี่คือสหรัฐประชาธิปไตยล้านนานะฮะ
ค่ะ
เสนอข่าวบิดเบือนนะครับแล้วก็พวกเวทีกปปสก็เอาไปกระพือวันเดียวเท่านั้น กองทัพบกรับฟัง รับฟังข้อกล่าวหาอันนี้เราเอาไปเอาไปดำเนินคดีกับมวลชนเสื้อแดง
ค่ะ
ที่ชูป้ายสปป.ล้านนา แล้วคุณไม่เคยดูเลยเหรอว่าฝ่ายข่าวกองทัพไม่เคยดูเหรอว่าเขามีสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยล้านนาไอ้ที่เขาเอามาเคลื่อนไหวนั่นคือสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยล้านนา
อืม
ถามว่ากองทัพต้องการอะไร
ค่ะ
และจะทำอะไรนะฮะ เราต้องย้อนดูบทบาทของกองทัพให้ชัดเจนด้วยว่ากองทัพกำลังจะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ คือต้องเข้าใจว่า ความต้องการ แยกประเทศเนี่ยมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีจริงแต่มันเป็นคำขู่
อืม
มันมีเนื่องจากมันมีเนื่องจากมันเป็นคำขู่ว่าเฮ้ยถ้าคุณยึดประเทศเป็นของคุณ ถ้าคนชั้นกลางคนกรุงเทพคนใต้ยึดประเทศนะฮะแล้วก็
มี อืม ค่ะ
ครองอำนาจแล้วบอกว่าจะไม่ให้มีการเลือกตั้งนะฮะไม่ให้มีการเลือกตั้งไม่ให้คนภาคเหนือภาคอีสานเขามีส่วนร่วมในในอำนาจด้วยการเลือกตั้ง แล้วขณะเดียวกันเนี่ยองค์กรต่างๆที่ควรจะเป็นกลางที่ควรจะให้ความยุติธรรมไม่เป็นไม่เป็นกลางไม่ยุติธรรมเนี่ยนะครับ เขาก็ถึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นมันทนไม่ได้ ก็แยกประเทศกันดีกว่า
อืม
ถ้าใช่ไหมฮะคือถ้าคุณยึดอำนาจแบบนั้นเนี่ย
ถ้า
เนี่ยเขาก็ทนไม่ได้นะ มันก็จะไปมันก็จะไปสู่การแยกประเทศใช่ไหมฮะเขาพูดอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
เขาพูดในแง่ที่ว่ามันเป็นการขู่และกันว่าเฮ้ยคุณอย่าไปไปสู่การที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะ
อืม
ถ้าคุณเป็นประชาธิปไตยยังร่วมอยู่กันได้นะฮะ
แล้วก็มีออกมาพูดเหมือนกันว่าจะตั้งรัฐบาลรักษาการพลัดถิ่นอยู่ในภาคเหนือ
คือ ใช่ครับคือถ้าเกิดอย่างนั้นจริงเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ไง
อืม ค่ะ
เขาก็มีสิทธิ์ต่อสู้นะ คือถ้าคุณยึดอำนาจโดยที่โดยที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยตราบใดที่พอมันฉีกรัฐธรรมนูญของการไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ยมวลชนเขามีสิทธิ์ต่อสู้ไงใช่ไหมแต่ว่าถ้าตราบใดที่ยังอยู่ในสภาพนี้เขาก็ยังไม่ได้แยกประเทศใช่ไหมที่ที่เราต้องมาพูดถึงบทบาทกองทัพว่ากองทัพทำอะไร ตั้งแต่ต้นเป็นต้นมาในกองทัพทำอะไรกองทัพบอกว่าตัวเองเป็นกลาง
ค่ะ
เป็นกลางระหว่างผู้ที่เรียกร้องให้มีการไล่รัฐบาลแล้วก็ ตั้งตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์นะฮะแล้วก็จะตั้งสภาประชาชนตั้งรัฐบาลตัวเอง ซึ่งศาลอาญาบอกว่าเป็นอะไรเป็นกบฏ กองทัพเป็นกลางระหว่างรัฐบาลกับกบฏเหรอครับ เป็นกลางระหว่างรัฐบาลกับกบฏและกองทัพไม่เคยไปแจ้งจับ เขาในฐานะกบฏอะไรเลย
อืม
นะฮะ แล้วพอประกาศภาวะฉุกเฉินใช่ไหมฮะ กองทัพส่งทหารไปดูแลคุ้มครองมวลชน นะฮะ ส่งทหารไปโดยที่เบิกเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงของทางราชการเบิกงบประมาณ นะฮะไปให้ความคุ้มครอง ถามว่าผมเห็นด้วยไหมผมเห็นด้วยในมุมหนึ่งว่า เออมันมันดีอะในแง่ที่ว่ามันทำให้รักษาความปลอดภัย
ค่ะ
มันทำให้เกิดเหตุร้ายน้อยลง
อืม
แต่ขณะเดียวกันถามว่าในการที่ทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเป็นเมื่อเป็นบทบาทที่เป็นผู้คุ้มครองแล้วกองทัพควรจะมีบทบาทเจรจาให้พวกเขาไม่ทำผิดกฎหมาย
อืม
ไม่ละเมิดกฎหมายไม่ไปขัดขวางเลือกตั้งไม่ปิดสถานที่ราชการไหม
ไม่
ไม่ เงียบ เป็นกลางอะไรครับ เป็นกลางอะไรครับแล้วพอพอแล้วถ้าเราถ้าพูดแบบมวลชนเสื้อแดงเขาก็มีสิทธิ์จะน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมปีห้าสาม กองทัพใช้กระสุนจริงทำไมปีห้าเจ็ดนะฮะกองทัพไปคุ้มครองม็อบนะฮะ ผมเห็นด้วยว่าคุ้มครองม็อบนะแต่คุณควรจะเป็นตัวกลางในการ เจรจาไม่ให้เขาทำผิดกฎหมายไม่ให้เขาเป็นกบฏใช่ไหมให้เขากลับมาอยู่ในกรอบประชาธิปไตยให้เขาเลิกปิดถนนให้เขาไปอยู่ในที่ที่จัดไว้ให้ใช่ไหมฮะไม่ให้เขาไปปิดหน่วยงานราชการ แล้วกองทัพช่วยดูแลคุ้มครองความปลอดภัยอันนั้นต่างหากที่มันน่าจะเป็นบทบาทกองทัพแต่ตอนนี้
แต่ตอนอืม
กองทัพไม่ทำเลยเลยกับม็อบนั้น
ค่ะ
ให้ความคุ้มครองแต่กลับมากล่าวหาเสื้อแดงนะฮะ มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะก็คิดดู
ต้องติดตาม
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณใบตองแห้งค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันอีกสักครู่ค่ะ